SLE เนี่ยเป็นโรคของภูมิคุ้มกันเราทำงานมากเกินไปนะคะ แทนที่จะไปโจมตีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเรา มันกลับกลายเป็นว่าไปโจมตีเนื้อเยื่อปกติเรา
ท่านเป็นโรคที่ในประเทศไทย มีเพียงแค่คนเดียว ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับป้าน้องสุภานันท์ชยารังการนะครับผม
ป้าน้องนะคะ สุพนันชยาลังการ โรคนี้มันมีในในโลกใบนี้อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ และไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมันอยู่ที่เมืองไทยคือป้าน้องหนึ่งเดียว พอมันถึงรอบปุ๊บมันก็จะอาเจียนอาเจียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาที่ป้าน้องมีอาการเนี่ย เอ่อป้าน้องก็จะทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ อ้วกไปจนกว่าจะหมดแรงไปเองอะเวลาเราอ้วกเนี่ยน้ำในร่างกายเราก็จะออกเนาะเป็นไซเคิล เวลาเป็นก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไป admit แล้วก็ฉีดยาแก้อาเจียน เกลือแร่ตัวไหนต่ำก็เติมเกลือแร่ตัวนั้นไปเพื่อกันช็อก เคยเฉียดตายอ่ะเข้า ไอ ซี ยู มาแล้วอ่ะถึงสี่ครั้ง แล้วพอเราออกจากงานเนาะอยู่ดีๆมานอนเป็นผักอย่างเงี้ยให้สามีเลี้ยงอ่ะ ถามว่าชีวิตมันจะดีไหมล่ะไม่เลย เคยคิดฆ่าตัวตายแต่โชคดีที่ไม่ทำจนได้มาเจอกับ The Icon บอสดรหมอเอก ก็กินผลิตภัณฑ์ไปเรียนรู้ไปลงมือทำไปเนาะพอกินคอลลาเจนเข้าไปแม่เจ้า ยิ่งกว่าพระเจ้าจอร์จอีก cycle มันห่างลง บางเดือนเหลือรอบเดียว โอ้สามีมาทัก เฮ้ยอ้วนทำไมยาเต็มขวดเลยไม่กินเนี่ยป้าน้องบอกยาอะไรวะยาก่อนนอนทำไมไม่กินบอกเออเฮ้ยลืมเฮ้ยแล้วมันหลับได้ไงวะ มันก็เลยเป็นเรื่อง Amazing เพราะว่าถ้าป้าน้องไม่กินยานอนหลับนั่นหมายความว่าไม่หลับไงพอไม่หลับมาร่างกายตื่นเช้ามามันเพลียไงคุณหมอ เราก็จะมีอาการทันทีถูกไหมคะ มันเลยเป็นยาสามัญประจำตัว มันทำให้ชีวิตป้าน้องแล้วก็ครอบครัว ต้องใช้คำว่าครอบครัวเลยนะ ว่ามัน happy ขึ้น เฮ้ยกูเข้ามาทำธุรกิจนะเนี่ย แต่สิ่งที่กูได้โบนัสซ้อนโบนัสแม่งสุขภาพกูได้มาได้ไงวะ เออ
คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสองสามเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกคือการที่เราจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ให้ได้เหมือนป้าน้องนี่เลยนะครับ อันที่สองตัวอย่างที่ดีของป้าน้องคือ แม้ไม่มีวินัย แต่ถ้าเราเจอสารอาหารที่ตรงกับโรคเราได้เมื่อไหร่ครับ ร่างกายเราเนี่ยจะมีการซ่อมแซมได้ตลอดเวลาจริงๆ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์ที่เครื่องจักรยังทำตามไม่ได้นะครับ แล้วป้าน้องเนี่ยยังทานแบบแค่คอลลาเจนแค่ก่อนนอนแค่นั้นเองเห็นไหมครับ ไซเคิลของมันเนี่ยก็
พังลง
มีการปรับเปลี่ยนชัดเจนฉะนั้นถ้ามีวินัยกว่านี้มีโอกาสที่มันจะค่อยๆยืดไซเคิลของมันออกไปได้ครับหมอเอก
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวคอลลาเจนที่ป้าน้องทานอยู่จะมีในส่วนของตัว
เนี่ยแหละค่ะ
resveratrol นะครับผม ซึ่งตัวนั้นที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราพูดถึงในส่วนของรางวัลเมื่อกี้เลย
ใช่ ค่ะ
ก็เลยเข้าไปช่วยนะครับ
ค่ะ
ฟื้นฟูเขาเรียกว่าระบบการทำงานต่างๆนะครับผมในตัวของป้าน้องให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
กลับมาสู่ภาวะปกติได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะมันมีงานวิจัยหลายอันนะคะที่บอกว่าคนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยลำไส้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปข้างในได้เพราะฉะนั้นการที่ป้าน้องทานแค่ก่อนนอนนะคะคอลลาเจนจะไปช่วยเคลือบ นะคะลำไส้ให้สมบูรณ์ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามากระตุ้นภูมิคุ้มกันบ่อยเกินไปมันทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยแข็งแรงไม่สับสนไซเคิลมันถึงห่างออกไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ
อืมโอ
โอ้โห ครับผ้ม
ขอบคุณนะคะ